สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งของท่านป๋าชุมพล ปางทองนะครับ ท่านอยู่ถนนบางนาตราด ตำบลบางแก้วนะครับ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ท่านส่งเหล็กตลับลูกปืนมาทำเองนะครับ ท่านสั่งให้ทำแบบแรมโบ้ใหญ่ให้นะครับ ไม่ต้องใส่ด้าม เดี๋ยวท่านจะไปใส่เอาเองนะครับ งานท่านเสร็จแล้วพร้อมจะส่งท่านนะครับ อยู่หมู่บ้านไทยสมุทรนะครับตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ถนนบางนาตราด ของป๋าชุมพลนะครับ งานท่านเสร็จแล้วนะครับ ทำแรมโบ้หลังแอ่นใหญ่ให้ท่านเลยนะครับ ครับคมจะยาว 13 นิ้วเลยนะครับ ความกว้าง 2 นิ้ว 7 หุนเลยครับ สันหนา 8 มิลเลยนะครับ ลูกปืนใหญ่เลยนะครับ ท่านส่งมาครับป๋าชุมพล ด้ามจะยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับ ด้าม ท่านไปใส่ด้ามเองนะครับ เหล็กตลับลูกปืนครับ ผมชุบคมทำคมเรียบร้อยเลยนะครับป๋าไปใส่ด้ามใช้งานได้เลยนะครับ เวลาเข้าด้ามกรุณาห่อดีๆด้วยนะป๋านะ คมบาดมือนะครับ ครับ สินค้าจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ สมุทรปราการครับ ของป๋าชุมพลปางทองนะครับ หมู่บ้านไทยสมุทร ถนนบางนาตราดตำบลบางแก้วนะครับอำเภอบางพลีสมุทรปราการ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ